ทุกคนเดี๋ยว แป๊บนึง แป๊บนึงขอเวลาแป๊บ ขอปิดพัดลมแป๊บหนึ่ง ได้ยินไหมเอ่ย ได้ยินไหม น่าจะได้ยินนะ ใช่ไหม โอเคทุกคน โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำตัวนะทุกคน โอเค จากประวัติแล้วนะ โอเค ก็เราชื่อมะขาม ฟังดีๆนะ ทำไมปากค้างวะโอเค อายุก็9ก็จะใกล้10แล้วนะ โอเควันเกิดก็23 เมษายน 2014นะทุกคน โอเค ก็ อาชีพนักเรียนนะ และ สิ่งที่ชอบก็จะเป็น ไม่บอกอะสิ่งที่ชอบ แต่รักทุกคน สิ่งที่ไม่ชอบ การโดนด่าไง โอเค แป๊บนึงนะทุกคนโอเค การตัดต่อก็ไม่ได้หวือหวาอะไรมากนะ ก็แค่พอดูได้เฉยๆ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ทำมาเพื่อ แนะนำตัว อ๋อลืมบอก สีที่ชอบก็จะเป็นสีขาว สีที่ไม่ชอบก็จะเป็น สองสีนี้นะ สีแดงผสมกับสีม่วง เวลาสีแดงอยู่กับสีม่วง ทุกคนเคยเป็นไหม เวลาสีแดงอยู่กับสีม่วงอ่ะ มันจะไม่สวย ทำไมปากมันขยับ โอเค โอ้ใกล้กล้องไป ใกล้กล้องไป ถอยหลัง แป๊บนึงนะ โอเค อะไรต่อนะ อ๋อ ตอนที่ชอบ ตอน หลายคนน่าจะงงว่าตอนคืออะไรอะพี่ ตอนก็คือตอนเช้า ตอนกลางวัน ตอนเย็น ตอนมืด โอเค เราชอบตอนเย็นนะ ยิ่งอยู่โรงเรียนนี่ยิ่งชอบเลย แต่ตอนกลางวันนี่ ไปคุยกับแม่บ้าง โอเค อะไรต่อนะ วิชาที่ไม่ชอบก็จะเป็นคณิตนะทุกคน แต่คณิตก็ง่ายลงมานิดหน่อย ปาก โอเค คณิตก็ง่ายลงมานิดหน่อย มั้งนะ โอเค แป๊บหนึ่งนะ ขอแก้กล้องก่อน โอเคทุกคน แป๊บหนึ่งนะ ไม่ อ่ะ ไม่นะ โอเค ได้ยินไหมฮัลโหล น่าจะได้ยินนะ อ่ะ ก็ ต่อไปวิชาที่ชอบก็จะเป็น คอมพิวเตอร์นะ วิทยาศาสตร์นะทุกคน โอเค เก่งในด้านไหน เก่งในด้านศิลปะกับร้องเพลงนะ แต่เสียงนี่อย่าบอบบี้นั้นนะ แล้วก็เก่งในด้านการพูดคนเดียว ใช่ มันฝึกมาบ่อยมาก แป๊บนึงนะ กลับมาแล้ว โอเค ก็อย่าไปโฟกัสหูแล้วนะ เพราะว่า นั่นแหละ แล้วทำไมตาอีกข้างหนึ่งมันชอบหลับเนี่ย เก่งด้วย โอเคทุกคน ต่อไปก็จะเป็น character ที่ชอบแสดงออกก็จะน่ารักนะ น่ารักในความคำหยาบนิดหน่อย สีผมมันก็แค่ลูกรักนะ ลูกรัก ลูกรัก เอ๊ะ รูปลักษณ์ใช่ไหม ใช่ไหม โอเค ก็ขอ say goodbye นะทุกคน say goodbye say goodbye บ๊ายบาย